โย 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 เจ๊มัวหล่อเนอะ อีโบ๊ท หมอเหล้า หมอเหล้าตุนชัย อันนี้ลูกของหมอเหล้า อันนี้ลูกไอ้โบ๊ท นี่ไอ้ดำ อันนี้ไอ้หมีแดง อันนี้วาตูซี่ อันนี้ลูกสาววาตูซี่ อันนี้น้องเขียว อันนี้ลูกสาววาตูซี่ อีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนั้นแมคโคร อันนี้สงกรานต์ อันนี้แม่ขาว อันนี้หมอกันจี น้องไอ้เป๊าะ น้องสาวไอ้เป๊าะ อันนี้ลูกไอ้เป๊าะตัวสุดท้าย หลานของหมอแมคโคร อันนั้นลูกหมอแมคโครเลีย อันนั้นลูกพญาวัว อันนี้จี้ดง อันนี้ลูกหมอเหล้า อันนั้นลูกหมอเลียตัวเหล่า อันนี้หม่อมลัว อันนี้ลูกของเจ๊มัว อันนี้คือน้ำหวาน แม่ของหม่อมลัว เป็นลูกของหม่อมลัว แล้วนั่นก็คือหม่อมเรากำลังมา เรามาดูกัน หม่อมเรา อันนี้คือหม่อมเรากับลูกหม่อมเรา กินน้ำอยู่ ยังไม่มา ลูกหม่อมเรามาแล้ว ขึ้นมาเร็ว รอแม่อยู่ แม่กินน้ำอยู่ แม่กินน้ำอยู่ ลูกรอแม่อยู่ แม่เร็วๆ ยืนงงอีก มาเร็ว มาดูกัน นี่คือแม่เฒ่า หมอเรา หมอเรา แม่เฒ่า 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 บ๊ายบาย